Daniel, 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 Daniel. Back at it again with the white.
สวัสดีนะเนี่ยวันนี้อยู่กับผม Ball gal นะเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Final Night นะเนี่ย อ่า อันนี้ก็มาต่อเกมนี้กันเลยนะเนี่ย ก็ขอโทษที่หายไปนานก็ น่าจะรู้รู้ข่าวกันอยู่ช่วงนี้นะเนี่ย ก็เลยนะหายไปนานนานนิดนึงนะ
บ้านนอกบ้าน
ตอนนี้ก็เห็นว่าฉันเริ่มลงอะไรกันแล้ว ผมก็จะลงนี่ก็แล้วกันนะ สำหรับ Five Nights Freddy's Sister Location ผมก็คงลงไม่ได้ต่อนะเนี่ย ก็คงมาได้แค่เท่านี้แหละเนี่ย หรืออาจจะลงต่อได้แหละ เพราะตอนนี้ผมสรุปเนื้อเรื่องอยู่เนี่ย เฮ้ยไม่รู้สินะเนี่ย ตอนนี้คิดกำลังกำลังคิดอยู่ว่าว่ามันจะเนื้อเรื่องควรจะเป็นยังไงเนี่ย เพราะมันมีหลายอย่างตัดกันมากเลยเนี่ย
อ่า
มันคิดได้หลายทางแต่มันก็มีทุกอย่างที่จะมีขัดขัด
เจอกันที่ธนาคาร
ตอนจบเลยนะเนี่ย
แน่นอน
ปวดหัวมากเลยเนี่ย อ่ะ ให้เสียเวลาเล่นกันเลยดีกว่านะเนี่ย เพเนี่ย เพเนี่ย เพนี่เนี่ยเพ
อ๋อผมเข้าใจแล้วออกนอกบ้านก็คือโสดใช่ไหม แต่พอเข้าในบ้านเนี่ยมีทั้งเมียแล้วก็มีน้องเมียด้วยหรือเปล่าพระเจ้า แต่กับอยู่ตรงนี้กับเมียกับเฉยๆมันจะเป็นยังไงอยู่นะ
อ่าสำหรับนี่ก็คือเราจะนอนได้นะเนี่ย คือการกดชิปนะเนี่ย ซึ่งผมในนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ คืออยากจะเริ่มต้นใหม่มากเลยเนี่ย แต่มันเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แล้วสิเนี่ย คือจะฝึกนะเนี่ย แต่ก็คงมาได้สินะเนี่ย งานนี้เดี๋ยวสาวรุ่นวันเก่าก็คงจะลุยกันต่อนะเนี่ย
อ้าวผมกำลังแลสุดครับ พอพูดเรื่องนี้ปุ๊บ
อืม ถามว่ากลัวไหมเนี่ยก็กลัวนะเนี่ย แต่เราก็ต้องก้าวขามันไป ก้าวขากันไป ไม่มาแล้วเนี่ย ไปข้างหน้าสิเนี่ย
บอกว่าลูกเป็นน้องโสดตัวเองหายห่วงเลยพอพูดเรียกเมียกับน้องเมียเนี่ย
กลับมาเนี่ย
โอ้พระเจ้า
หันข้างเนี่ย ไปเลยเนี่ย ไปสิเนี่ย โอ้โห มันมาแล้วเนี่ย ไปข้างหน้าสิเนี่ย นี่แหละครับ มันจะ คือผมตอนนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจสูตรแบบหลักการเล่นของมันเลย เนี่ยมันคลิกก็ไม่ไป เดินตรงหน้าไม่ไป เนี่ย เนี่ย ขนลุกแล้ว
รับไม่ได้
อะไรวะเนี่ย เนี่ย
ก็เลยว่า
โอ้โหเนี่ย กลับสิเนี่ย โอ้โหเนี่ยโคตรตกใจเลย เฮ้ยเอาจริงดิเนี่ย โอ้ ขนลุกเลยเนี่ย
โอเครีสอร์ทนั้นท่านเลย
What โหตกใจจริงนะเนี่ย
ห้าพันห้า
หมดตะเกีย
ห้าพันห้า
โอ้โหเที่ยว
แต่ค่าห้าพันหรือสี่พันแปดท่านก็
หัวใจเต้นตุบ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 เลยเนี่ย คือแรกผ่านยากเลยเนี่ย เราจะ
แต่ถ้าท่านวิ่ง
อืมหลับหลับ
ถ้าท่านวิ่งมาแล้วนะสี่พันผมมีจะไปเยี่ยมเยียนนะ
เนี่ยเมาส์มันทำไมไม่เข้าใจนะเนี่ยทำไมถึงมันกดไม่ค่อยติดเลยนะเนี่ย
ข้าวโพดปาก
โดยไอ้ตัวเนี้ยค่ะเนี่ย หลายทางมากเนี่ย
สะสะสะเออเฮียน้องเขาเดี๋ยวได้ในขั้นตอนเนี้ย
เมื่อกี้ คือผมกดนี่แล้วนะเนี่ย ดับเบิลยู เอ เอส ดี เรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย คืนแรกจะผ่านไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย เราจะลองหลับกันดูนะเนี่ย เราหลับกันกด spacebar กันนะเนี่ย shift spacebar ก็จะไม่ได้เนี่ยกดกดแม่งดับสองงานพร้อมกันนะเนี่ย
มา มานี่นี่เดี๋ยวฟิล์มของเขา
ตายก็ตายครับแค่นั้นเนี่ย
เดี๋ยวฟิล์มของเขา จะไปจัดการแล้วมันจะยุ่งมาตรงนี้เลย
คือเราต้องลองดูดูดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าจะรอดหรือเปล่า
มาตรงนี้เราเราช่วย
ผมว่าไม่รอดหรอกนะเนี่ยเพราะว่าเราต้องไปเดินเดินนู่นนี่นู่นนั่นแต่คือผมอยากจะบ่นและทำใจมากๆอย่างเงี้ย
นี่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 มาตรงนี้เลยนี่นี่เนี่ยมาตรงนี้เลยเดี๋ยวฟิล์มของเขาจะ
อืมเนี่ย ตีสามแล้วเนี่ย
จัดการของเขา
ผมว่ารอดไปถึงตีสี่หรอกเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวพับเพจก็มาฆ่าเราแล้วเนี่ย
หน้าที่ของเขาแล้วเขาจะไปจัดการของเขามาตรงนี้
คือยังงงๆกับหลักการในการเล่นของมันมากเลยเนี่ยแต่มันทำง่ายเป็นเนโบเลยเนี่ย ผมว่าเราตายแล้วแหละเนี่ย เชื่อผมป่ะโอ้ ตกใจนะเนี่ย เฮ้ยรอดนะเนี่ย
นี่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 มานี่มานี่นี่เดี๋ยวผมก็คืนนี่ เดี๋ยวนะ
รอเถอะเนี่ย ไม่เนี่ย ยอมตายก็ได้ fucking noob เนี่ย fuck fuck fucking noob เนี่ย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 
มา
เออตายก็ตาย fucking noob fucking noob
เดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ยตายแล้วแหละเนี่ย เนี่ยตายอีกแล้วอ่ะ เจ็บใจจุงจะหกโมงอยู่แล้วอ่ะเมื่อกี้ อืมยังไม่ค่อยเข้าใจกับหลักการเลยผมไม่ได้ไปดูใครเล่นมาด้วยแกไปดูแค่มันเนื้อเรื่องแค่มาเล่าให้ฟังแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวฝาก
นั่นแหละเนี่ย
เข้าไปเอง
ไม่เข้าใจกับปุ่ม A W S D เท่าไหร่เมื่อกี้ที่ผมหันหันยากมากเลยนะหรือมันต้อง double ทีเดียวไม่ได้หรอ เมื่อกี้จะตรงไปที่เตียงทั้งคลิกทั้งอะไรก็นะ
อ้าวมันหน้าที่ของท่านไม่ใช่เหรอ
ไปต่อเลยเนี่ยเฮ้ยทำไมรอบนี้คลิกครั้งเดียวเนี่ย
บัญชา
ไนท์หนึ่งผ่านยากมากเลยเนี่ย demo นะเนี่ย ตัวเต็มมันจะเป็นยังไงหรอเนี่ย เงี้ยวเงี้ยว คูคูใส่เลยนะเงี้ยว ลุยกันเลยเลยเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
ไนท์หนึ่งเลยนะเนี่ย เอาล่ะนะเนี่ย มาลุยกันเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย เนี่ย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 ดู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 นะ ดูมันดูมันดูมัน ไปสิเนี่ย ถอยหลังกลับมาเนี่ย หันด้านเนี่ย ใครโทรมาอีกเนี่ย ลืมกด spacebar ค้างเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
อ่ามาต่อกันเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยนะเนี่ย คอเซ็นเตอร์โทรมาทำไมก็ไม่รู้โอ้ยต่อยกันเปล่า นั่นแหละนะ
แยกบอล
ต้องมาลงมาเงี่ยวแล้วเราเราเราจะ
ตรง
ลุยต่อไป
มาข้ามทางรถไฟมา ข้ามมา
อืมตอนนี้คือพับเพจอะงานหยาบมากๆไม่ได้คิดจะไปกด
ตามรถมาส่ง
spacebar ครั้งแรกเห็นโทรโทรมาผมคิดว่าเบอร์เออคนในที่ทำงานโทรมาเปล่า เนาะ
ทางด่วนนะ
call center ผมนี่เหวอเลย
พระรามสามก็ตรงมาพระราม
เฮ้ยมาต่อกันเลยเนี่ย
เลี้ยวไหนอะ
ยังติดเงี่ยวอยู่
สะพานสูง ข้ามสะพานกรุงเทพ
มาเลยเนี่ย
เลี้ยวซ้ายตรงแยกนครสวรรค์ จากนั้นก็ตรงไปอย่างเดียวจนถึงพระรามสาม บางแก้วไปทางเลี้ยวขวาเข้า
เอาละนะเนี่ย
ความท่านก็ขับออกมาเส้น แล้ว ท่านก็ปิดไฟว่านนะอย่าเปิดไฟว่านมันอันตรายว่างั้น
สูดหายใจลึกเลยนะเนี่ยเราจะต้องผ่านคืนแรกให้ได้ เลยนะเนี่ยนี่คือจุดเป้าหมายของเรา นะ ผมไม่เคยซ้อมเลยอะไม่เคยซ้อมนอกรอบเล่นแต่ในรอบอย่างเดียว นอกรอบนี่ไม่เคยไม่เคยเลยนะเนี่ย
โอ้ยบอกว่าถ้าปิดไฟว่าน ถ้าท่านเปิดไฟว่านมันอันตรายมันจะติดไฟยากง่าย ถ้าปิดไฟบ้านแล้วก็วิ่ง มาไปเรื่อยๆวิ่งเดินตามไว้ก่อนนะเดินตามไปเรื่อย
ไปประตูเนี่ยไปประตูเนี่ย
ๆรอก่อน
หัวร้อนเนี่ย spacebar ก็ไม่ค่อยติดนะเนี่ยไม่เข้าใจเกมนี้เลยเนี่ย ทำไมเรากดปุ่มไม่ค่อยจะติดเลยเนี่ย มันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย นอนดีกว่าเนี่ย เที่ยงคืนเองเหรอเนี่ย What เนี่ย โอ้ลืมดูเวลาเลยเนี่ยว่าเรามีเวลาหรือเปล่าเราคงไม่น่าจะรอดหรอกเนี่ย แล้วก็โดนพับเผ็ดฆ่าเช่นเดิมมันเนี่ย ดีจ้า fucking fucking noob fucking noob ไม่ต้องอะไรหรอกเนี่ย เห็นหน้าจนเลิกน่ากลัวแล้วเนี่ย แต่ทำไมใจเราเต้นตุบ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 อะไรขนาดนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวฉันอยู่ใกล้เธอหัวใจฉันก็เต้นตุบตุบทำไมก็ไม่รู้หัวใจฉันเต้นตุบตุบทำไมก็ไม่รู้หัวใจฉันเต้นตุบตุบแล้วมันก็บีบคอกูตายนั่นแหละ Game over อีกแล้ว ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า โอ้โหมาอย่างนี้เลยเหรอ
ก็จะลืมนะเขาบอกว่า
พับพับพับเพชร
อย่าเซนะ
อืมไอผัดเผ็ดใช่มันชื่อผัดเผ็ดมันไม่ใช่พับเผ็ดผัดเผ็ด
พูดไปเขาว่าพวกผมนี่อย่าเซนะฝ่ายตัวมัน
เอ้า กดไปดิเพ กูต้องกดตัวอะไรเนี่ยเพ เออ แม่งเพยากมากอะ แฮ่ อืม น่ากลัวมันว่ะ
อ่ะรับทราบตามนั้นนอนเลยถูกต้อง
เฮ้ย
ดูนะ มันอยู่ใกล้
คืนแรกทำไมมันผ่านยากขนาดนี้เลยเนี่ย เซ็งมากเลยเนี่ยนั่นคนโทรมาอีกแล้วเนี่ย ไนท์หนึ่งเลยนะเนี่ย เมื่อไหร่จะคืนสองเนี่ย เวลาไม่มีบอกด้วย fuck
ก็ไปถึงนอน
เราต้องกดแรงๆจำไม่ได้แล้วไอ้นี่มันกดยังไงวะ กดปิดตู้เนี่ย อ๋อ กดอย่างนี้ อ๋อ double click เข้าใจ แฟต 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 เออ มา fucking fucking noob fucking fucking noob ไอ้ noob ไอ้ noob ไอ้ noob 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 เออแล้วรอบนี้เราเออใช่เรายังไม่โดน Balloon Boy ฆ่าเลยนะวะลองดู เดี๋ยวรอดูกันจะเกิดอะไรขึ้น มาดูกันถ้าเราอยู่บนเตียงอย่างนี้ ตัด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  คือช่องเวลามันไม่มีไงเนี่ยมันไม่มีขึ้นเลยนอกจากเราจะหลับ ถ้าจะผ่านยังไงวะ What ตัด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  เฮ้ย Balloon Boy มาฆ่าดิอยากโดน jump scare คือกลัวออกไปแล้วโดนไอ้ puppet ฆ่าไง บาหานี่ยิงมาบ้าอยู่ไม่ก็โดนไอ้ Nightmare นั่นอะ Fredbear ฆ่า มีอยู่สองอย่าง เมื่อเราลงจากเตียงเราควรอยู่อย่างนี้นานๆฉันจะอยู่ตรงนี้ให้นานและแสนนาน ฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้อีกนานและก็นาน มือ Balloon Boy ก็กำลังออกมาอยู่นั่นไง ยังไม่โดนมันฆ่าเลยตัวเดียวตอนเนี้ย มันมีอยู่กี่ตัววะสามใช่ปะ มี Balloon Boy Puppet แล้วก็ Fredbear เรายังไม่โดน ไอ้ Balloon Boy ฆ่า ใช่ ตัว ตอนนี้เราก็กำลังอยู่บนเตียงเฝ้ามองรอความตาย เจอแบบนี้กูยอมตายเลยดีกว่าไม่อยู่หรอกบอกเลย คนคนเข้าโรงพยาบาลเข้า ไอ ซี ยู อยู่แล้วโอ้ยยังจะมาเยี่ยมมันอีก จะรักอะไรกันขนาดนั้น อย่ามารักฉันเลยดีกว่าจะได้ไหม คือกลัวลงไปแล้วโดนไอ้ Puppet ฆ่าไง ไม่ได้กลัวที่ว่าตกใจอะไรนะ คืออยากจะโดน Balloon Boy ฆ่า
ถามเลยตัวไล่
แล้วกลัวโดน Nightmare ฆ่ามันมีสองทางเว้ย ไอ้ Puppet มันแบบ jump scare มันเบาแต่ไอ้ Nightmare ไอ้ Fazbear มัน jump scare แบบแรงอ่ะ มัน jump แบบเสียงดังอ่ะ กลัวตกใจมากๆ คือมันจะมันอันนะ
ถามเจ้า
ที่เราหลับหลับ มาแล้ว ให้กูหลับไม่ได้เลยใช่ไหม ผมแค่ง่วงนอน อยากจะหลับลงไปให้มันลึกๆหน่อย ฉันก็แค่อยากจะหลับ แต่ฉันไม่อยากจะหลับใน ฉันก็รู้ว่าเธอก็รักฉัน และเธอก็จะหักคอฉันตามเช่นเคย ไม่เข้าใจทำไมที่ฉันโดนหักคอบ่อย ชิบหายเลย อ้าว อะไรวะเนี่ย ฮะ คือ หนึ่งสอง หนึ่ง
เอาไว้มันบ่คือกันแล้วของเจ้าเนี่ยของเจ้ามันของเจ้ามันหนึ่งสองหนึ่งแล้วก็ตอกจันมันว่าแล้วก็หกสี่เหลี่ยม
หนึ่ง ทำไมวะ
อืมของเอมันเป็นจังซั่นแค่ตอกจัน
ฮะ มินิเกมอะไรวะ
แล้วก็สี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมันก็
มันจะสื่อถึงอะไร เฮ้ย แต่เราเล่นได้ถึงมินิเกมเลยวะ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง
แม่นความ
มาก็ต่อไว้ต่อ part หน้าแล้วกัน ไม่รู้วิธีผ่านจริงๆเลยคืนแรกเนี่ย
หนึ่งสอง
ยังคิดวิธีเอาตัวรอดจาก Puppet ยังไม่ได้เลย ไอ้ Balloon Boy นี่ยังพอเข้าใจตรงที่ปิดประตู Nightmare ไปเปิดแฟลช ไอ้นี่มันคือมันปิดผ้าปุ๊บ แล้วมันก็จะคือเปิดเลยไง แต่มันปิดแบบปิดไม่ได้อะเราไม่รู้ว่าต้องกด spacebar ค้างหรือเปล่า เพราะเรากดไปปุ๊บมันก็ค้างเลย ต้องคลิกเมาส์ค้างไว้ หรือยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ เอาสักกูขนลุกเลยวะขนตูดจะลุกเลยเนี่ย โอ้ไม่ใช่ละ เจอกันใหม่ part หน้า bye ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยล่ะ bye นั่นเงี้ยว